ค่ะสวัสดี สวัสดีคุณลูกค้าไลฟ์สดนะคะ ที่ติดตามไลฟ์สดนะคะ วันนี้พาคุณลูกค้านะคะ มาอยู่ที่แผนกเด็กค่ะ แล้วก็นำเสนอเป็นสินค้านะคะ เป็นรถสามล้อเด็กนะคะ แล้วก็ Car Seat วันนี้คัดตัวที่เฉพาะที่ราคาพิเศษพิเศษลดแรงๆมานำเสนอคุณลูกค้าในไลฟ์สดนะคะ โดยเฉพาะนะคะ วันนี้กับเคาน์เตอร์ป้าป้าฟาลินนะคะรถสามล้อเด็กมาใหม่โอ้โหรอดิรอดิ รถสามล้อเด็กมาใหม่นะคะ คุณลูกค้า วันนี้บอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ขานะคะ รับสามล้อคันนี้ไปแล้วลูกๆของคุณลูกค้าจะมีความสุขแน่นอนนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลูกนั่งสนุก คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะ อุ้มนานเนาะอุ้มนานก็ก็ปวดหลังปวดเอวเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นสามล้อคันนี้เหมาะกับเด็กตั้งแต่ หนึ่งขวบขึ้นไปไปจนถึงสามขวบหนึ่งขวบไปจนถึงสามขวบเดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตหันข้างให้ดูหน่อยนะเอ๊ะเรามีกี่สีสามล้อเนี่ย
มีสามสี
<laughs> มีสามสีเหรออ๋อไม่เป็นไรอ่ะเราโชว์สีนี้ละกันสีแดงนี่คุณลูกค้าขาเป็นสามล้อมาดูฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกนะคะอ่ะมีเสียงเพลงจ้ะ นี่เป็นแบบแนวดนตรีแดนซ์เนาะอ่านี่แล้วก็ มีที่เขาเรียกว่าที่พักขาที่พักขาตรงนี้
สำหรับน้องที่ยังปั่นไม่ถึง
อ๋อ น้องที่ยังปั่นไม่ถึง
ขาแต่เราเข็นเข็นเอา
อ๋อ เราใช้เข็นเอาแล้วก็ให้น้องๆให้น้องพับขาตรงนี้หรือว่าน้องที่ปั่นเป็นแล้ว ก็จะเก็บที่พับขา แล้วก็ให้น้องๆปั่นตรงนี้ ก็จะได้ออกกำลังกายขาด้วยนะคะ แล้วก็ล้อก็เป็นล้อแบบล้อพิเศษเลยนะคะ ไม่มียางแตกนะไปได้ทุกที่นะล้อนี้นะ <laughs> แล้วก็มี support ให้นุ่มๆให้คุณน้องๆหนูๆได้นั่งสบาย แล้วก็มี belt ล็อกคาดให้ตรงนี้
ค่ะ safety
นะคะ เอ่อ safety ให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นวัสดุที่ทำมาจากเขาเรียกว่าฟองน้ำนุ่มๆเนาะนุ่มมากนุ่มมาก
ฟองน้ำ
เพราะฉะนั้นไม่เจ็บแน่นอน ก็เป็นสามล้อฝึกทักษะการขับรถนะคะ ที่แบบสุดยอดเลยให้น้องๆได้เริ่มปั่นตั้งแต่วัย
หนึ่ง
หนึ่งปีอ่ะให้ได้ออกกำลังกายขาเนาะแล้วคุณแม่ก็เออคือแบบเป็นอะไรที่แบบพิเศษจริงๆ คุณลูกค้าสินค้าตัวนี้ แล้วก็เรามีเขาเรียกว่าถ้าสมมุติว่าในวันที่เขาเรียกอะไรนะ น่าจะไม่ได้กันกันแดดกันกันแดดได้ กันแดดกันลมนะคะ ไม่น่าจะฝนเนาะฝนปล่อยๆได้อยู่เนาะ ก็น่ารักน่ารักแบบนี้คุณลูกค้าแล้วก็นี่เลยค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่พิเศษเลยก็มีคันพับให้ตรงเขาเรียกนะ ที่เข็นให้คุณแม่เข็นเนาะ control ก็คือตัวคุณแม่เนี่ยสามารถหนูหนูขยับขยับตรงนี้ให้พี่พี่จะให้ลูกค้าดูว่าคุณแม่สามารถ control อ่าทิศทางให้ลูกน้อยได้เนาะว่าจะไปทางไหนนะคะ โอ้แบบสุดยอดมากนะคะ แล้วก็มีที่ใส่น้ำให้ตรงนี้เนาะมีที่ใส่ของให้ด้วยข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็ นึกภาพง่ายๆก็เข็นในห้างสรรพสินค้านี่แบบสุดยอดเลยเนาะหรือในที่แบบสวนสาธารณะอะไรประมาณนี้คุณลูกค้าออกกำลังกายนะคะ มีอะไรที่พี่ไม่ได้พูดไหม <laughs> จบยังเอ่ย ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าขาอ่ะสามล้อรถสามล้อเด็กย้ำว่าตั้งแต่เด็กนะคะหนึ่งขวบไปจนถึงสามขวบเนาะใช่ไหมหนึ่งขวบไปจนถึงสามขวบราคานะคะวันนี้ลดให้พิเศษเลยปกติราคาเท่าไหร่นะคะ
ปกติสี่พันแปดแปดสิบ
อ่ะเดี๋ยวซูมราคาใกล้ๆนี่สามล้อเด็กๆนะคะนี่ ปกติ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ วันนี้เหลือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใครสนใจนะคะก็คุณลูกค้าสามารถแคปหน้าจอสินค้าแล้วทักเข้ามาทางช่องทาง Messenger แล้วก็เดี๋ยวเราทิ้ง คิว อาร์ Code พนักงานผู้ช่วยช้อปปิ้งไว้ให้ด้วยนะคะใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวทักเข้ามาหลังจบไลฟ์สดเนาะแล้วก็มีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคุณลูกค้ากับเคาน์เตอร์ป้าป้าเดี๋ยวให้ดูภาพรวมนี่ก็ มีสินค้าหลายรายการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลยเนาะ
ค่ะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลยนะคะก็สินค้าเยอะนี่รถอันนี้เป็นรถเข็นเด็กเนาะ
รถเข็นเด็ก
อืม
เปไกว
เปกไวนะคะนี่ภาพรวม นี่ สุดยอดเลยนะคะก็อันนี้เป็นของเคาน์เตอร์ป้าป้าโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดู Car Seat ต่อมา Car Seat วันนี้ก็ลดพิเศษให้เลยวันนี้ Car Seat จากเคาน์เตอร์ฟิโก้นี่ มาแล้ว มาฟิโก้วันนี้คัดที่พิเศษเลยจริงๆมีเยอะนะมีเยอะมีหลายราคามีมีแบบหลายฟังก์ชันถ้าฟังก์ชันเยอะราคาก็จะขยับขึ้นไปเนาะวันนี้เราเลือกรุ่นพิเศษแล้วก็ราคาพิเศษให้คุณลูกค้าผ่านไลฟ์สดสำหรับ Car Seat ก็เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่เดินทางบ่อยแล้วก็ต้องพาลูกน้อยเดินทางด้วยเนาะก็แนะนำให้ใช้ Car Seat จะปลอดภัยนะคะก็ Car Seat รุ่นนี้จะใช้นะคะกับเด็กนะคะได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงสี่ขวบนะคะสามารถใช้ Car Seat ตัวนี้ได้แล้วบอกเลยว่าราคาตัวนี้ไม่ถึง สองพัน ด้วยไม่ถึง สองพัน นะคะราคาอยู่ที่รูดบัตรเครดิตได้ไหมครับ รูดบัตรเครดิตได้ไหมครับได้สิ รูดได้ค่ะเอ่อรูดได้จ้ะรูดได้จ้ะคุณพี่นะคะอ่ะ มาดู Car Seat ตัวนี้เป็นแบบว่า เอ่อเป็นรุ่นที่ปรับเอนนอนได้สองระดับ
สาม
อ๋อสามระดับเหรอปรับเอนนอนได้สามระดับขอขอปรับโชว์หน่อย
ค่ะ
มาเดี๋ยวปรับให้ดูนอนได้ขนาดไหนนะคะนี่
อันนี้คือระดับหนึ่ง
อ่ะระดับหนึ่งค่ะ
สอง
สองค่ะ
สาม
สามค่ะอ๋อจะประมาณนี้ก็คือก็คือนอนได้แหละเนาะ
ค่ะ
ปรับได้สามระดับเอนนอนได้สามระดับรุ่นนี้นะคะแล้วก็มี support ฟังก์ชันครบปลอดภัยแน่นอนนะคะตรงนี้ก็ทำมาจากเขาเรียกอะไรนะฟองน้ำเหรอ เขาเรียกอะไร
ผ้าอ่าผ้าคลุมฟองน้ำ
ผ้าผ้าคลุมฟองน้ำนะคะ ก็คือจะมีตรงนี้ support ให้มี support หัวนะคะ หัวศีรษะตัวช่วงหลังเนาะแล้วก็มีช่วงช่วงก้นนะคะ นี่นิ่มๆให้เลย แล้วก็มีสาย belt ให้นี่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ปรับระดับได้อ่า safety ปรับระดับได้นะคะ
Safety safety สำหรับ
อันนี้สายอะไร
สาย safety ค่ะไว้ปรับระดับ
อ๋อสาย safety จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคอ่ะ สำหรับนะคะ car seat ฟิโก้รุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นจากราคาปกติ
สามพันเก้า
สามพันเก้าร้อย คุณลูกค้ารุ่นนี้นะ ปกติ สามพันเก้าร้อย บาท วันนี้เราขาย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ ก็ ทักสอบถามเข้ามาได้แคปหน้าจอมาได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าสนใจรุ่นอื่นที่มีฟังก์ชันเพิ่มเนาะปรับเอนนอนเพิ่มหรือว่าต้องการที่เป็นแบบมาตรฐานมากขึ้นในส่วนของความปลอดภัยก็มีนะคะ ราคาก็จะขยับเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นอย่างตัวนี้ก็จะเป็น สองพันสองร้อยเก้าสิบ เนาะฟังก์ชันก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ มีไปจนถึงราคา สามพัน กว่าเลยเนาะ สามพันห้าร้อย ประมาณนี้
สูงสุดสามพันเก้า
อ๋อ สูงสุดราคาก็ไม่เกิน สามพันเก้าร้อย เนาะ ก็ยังถือว่าประหยัดอยู่ ก็หลากหลายฟังก์ชันยังไงคุณลูกค้าอยากได้รุ่นไหนยังไงก็ลองติดต่อสอบถามมา เดี๋ยวทิ้ง คิว อาร์ code ผู้ช่วยช้อปปิ้งไว้นะคะ คิว อาร์ code ไลน์ คิว อาร์ code นะคะ ผู้ช่วยช้อปปิ้งไว้ที่ท้ายไลฟ์สดค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าขากับไลฟ์สด Taweekit Supercenter แผนกเด็กเล็กวันนี้ ฝากไว้ราคาพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถสามล้อนะคะ จากเคาน์เตอร์ป้าป้าย้ำว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท หมดแล้วหมดเลยของมีจำนวนจำกัด รวมไปถึงนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Car Seat จากฟิโก้ตัวนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ประหยัดคุ้มค่าแล้วก็ ปลอดภัยต่อลูกน้อยแน่นอนเนาะวันนี้ทีมงานทวีกิจลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วเจอกันใหม่รอบหน้าค่ะ ไปก่อนค่ะคุณลูกค้ายังไงสนใจอย่าลืมทักมาหาพวกเรานะคะ ไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ